JK โนสวัสดีค่ะ มาชมบ้านมือสองกันนะคะ หลังนี้ต้องบอกว่าตามสภาพเลยนะคะ เป็นบ้านขนาด 100 ตารางวาค่ะ ราคา 2,400,000 บาทนะคะ ซึ่งบนพื้นที่มีบ้านให้ 2 หลังค่ะ อยู่บนพื้นที่แปลงเดียวกันนะคะ บรรยากาศดีค่ะลมเย็นนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะ อยู่บ้าน Pong 1ใกล้อ่างมาบประชันนะคะ อยู่ใกล้ทางด่วนหมายเลข 7 ด้วยค่ะ การเดินทางสะดวกสบายเลยทีเดียว ท่านใดที่มองหาบ้านและที่ดินกันอยู่นะคะ แปลงนี้ 2,400,000 บาท ได้บ้านถึง 2 หลังเลยทีเดียวนะคะ แอดมินใส่ข้อมูลไว้ให้เบื้องต้นนะคะ ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปค่ะ มีเบอร์โทรผู้ขายด้วยนะคะ หากท่านเป็นคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในโซนของอ่างเก็บน้ำมาบประชันนะคะ แถวจังหวัดชลบุรีค่ะ ท่านก็สามารถที่จะติดต่อนัดชมพื้นที่กันได้นะคะ หรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอย่างไร โทรคุยได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรใส่ไว้ให้ด้วยตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ